มันก็บ่ได้
น้อยมันก็สร้างเอา
สวัสดีค่ะ
คนเนาะ มันสร้างอ่อน
วันนี้พาเพื่อนๆพี่ต้อยมาชมาเที่ยวนะคะ
เนาะ ผู้ใหญ่ผู้น้อย นั่นนั่นแหละนิสัยแบบนั้นแหละ
จำชื่อไม่ได้หรอกนี่นะอายุหก
อันประไพ
มันง่าย
สิบเอ็ดแล้วอายุเท่าไหร่
มันเข้าคนง่ายเออเข้าแบบว่า
เข้าคนง่าย ซื้อวันเว้า
วัน
บ่
หยอกเว้าหยังมันเว้า
วันวันวันโอเคนี่ชื่อ
แม่น
เย้ยเว้า
วันนะคะเพื่อน
แม่นเออ
นั่นมันก็ม่วน
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
มันดีค่อยบ่เคย ค่อยฮู้แต่ว่าอีน้อย
แล้ววันนี้
อีน้อย
นี่
อีอีน้อย
พาเพื่อนมา
อีไม่อย่างอีกอีน้อง
อีน้อง น้องน้อง
อันนี้คุณป้านะคะคุณป้าอายุเจ็ดเท่าไหร่นะคะ
ลูกเจ้าหั่นน่ะ
เจ็ดสิบสี่ออก
เจ็ดสิบสี่
เจ็ด
มา
แล้
สิบสี่แล้วเนี่ย
แล้ว
ว อันนี้
โอ้ยอายุ
เออ
หกสิบสามอันนี้
เจ็ดสิบสี่ดูหน้ายังสวยหก
เออ
หกสิบเอ็ด
สิบสาม อันนี้หกสิบเอ็ดนะคะเจ็ดสิบสี่หกสิบสามป้าป้าอะไรนะ
จ้า
ป้าไพ
ป้าไพ
ป้าภัย
เออป้าไพ
วันป้าภัย
วัน
อันวันก็หกสิบเอ็ดโอ้บ่เห็น
อันซื้อใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่วันป้าภัย
วันเจ้าค่อยขอโทษ
เออมีนา
มีนาเออจำได้มีนา
วันก็เป็นน้องสาวนี่นาก็เป็นน้องสาว
อืม เออนี่นะคะ
อันนี้เป็นพี่สาวเห็นไหม
จำชื่อยังไม่ได้เลยเพื่อนมา <laughs> ใหม่ๆ
เออ
พามาชม beach นะคะนี่คือ beach
ไอ้ต้อยก็ตาไม่ตาครึ่งครึ่งเห็นนี่แหละ
ชม beach นะคะ
ตาครึ่งเห็นก็มีความสุข
นานๆมาทีคุณพี่นานๆเราเจอ
ภูมิใจป้ามาภูมิ
เออ
กันที
ใจมาเจอคนที่
จ้า
เข้ากันง่ายๆ
โอ้นี่นะเป็นคนเป็นคนแบบบ้านๆ
อืม แม่น
เป็นคนบ้านๆเขาเรียกคนบ้านๆเนาะแบบนี้เนาะ
ป้าก็มักนะ แม่น
จ้า
พี่พี่พี่บ่ถือโตพี่สบายสบายนะ
เออ
เป็นคน
สบาย
เป็นคนสบายสบาย
บ้านๆ พาเพื่อนขับรถชมวิวในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ นี่ตอนนี้น้ำขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ชม น้ำขึ้นทางไปเกาะไม่เห็นเลย จะไปเที่ยวเกาะไปไม่ได้ นี่น้ำขึ้นนะคะ แต่จะพาไปเที่ยวเอ่อเดินที่ the beach เดิน beach นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินตรงโน้นตรงสะพาน
You have to walk over to the wharf.
แอบอืมโน่นพาไปเดิน ถ่ายรูปตรงโน้นจะสวยนะคะนี่
You get a foot going with.
โอ้ไอว้าวดูสิเขามาตกปลาตรงนี้ นี่ ว้าว really big. What what the name?
Don't you
Kahawai.
Kahawai.
Kahawai. โอ
See that, you'll never get rid of her.
้เขามาตกปลาตรงนี้พี่ต้อย
Yeah.
เอามีขี้หัวเด้อป้าระวัง
เนี่ยตรงสะพานอ่ะโอ้ How many you get?
Uh, just two. Hello.
Two. Oh, very good.
ว้าว
Yeah.
Good size kahawai, eh?
Wonderful.
Back they have they have fish here. จะไปพาไปเดินอ่ะ I go in front you. Oh, yeah, this way. I go in front you. You follow me. Okay. อย่าออกอย่าออกนอกทาง เดี๋ยวหล่ม <laughs> โอเค มาได้อยู่แต่ว่ามันจะมีตรงหน่อยเดียวตรงนั้นแหละ ตรงนี้ก็โอเคละตรงข้างล่างก็เป็นหินแล้วพี่ ไม่ลื่นไม่ไม่หล่มละ ได้
เท่าไหร่ลืมแล้ว number
seventy one seventy one
seven two
seven one
Seventy one seventy one
seventy one
แต่เดือนหนึ่งมันจะ
Seventy-one, yeah, I've got it.
seventy one
เปลี่ยนครั้งหนึ่งไม่ต้องจำพี่ต้อย
จะไม่ไม่คนจะออกไปนี่
Do you need that to get out too?
ออกไม่ต้องไม่ต้อง
ตีเนาะ
ออกไม่ ต้อง
You, you need that to
ไม่
ออก
get out as well?
ต้อง
ออกมันเปิดเองที่ บอก
You need that code to get out too?
เนี่ย
Or, or just to get in?
ตอนเขาออกไป มันเปิดเองเหรอ
Oh, just get in or come when you go out you not need.
ตอนเขาเข้ามาหัน มันจะค่อย
You just stop there and it opens automatically.
พิมพ์ number
Yeah yeah when you stop there, the sensor you will open for you.
Yeah, open it up.
Yeah.
อืมอืม
เอ่อใช้แต่เวลาเข้าพี่ต้อย
จ้าจ้า
ตอนออกไม่ต้องใช้
จ้าเข้าใจโอเค
ตอนออกเราไปจอดแล้วมันเซ็นเซอร์มันจะเปิดของมันเอง
จ้า
นั่นไปเบิ้งบอนตึกปลา
ไปถ่ายรูปตรงนั้นไง
เออเบิ้ง ไปถ่ายหัวอยู่ เออไปถ่ายหัวถ่ายขั้วอัน
เดี๋ยวไปยืนถ่ายรูปบนสะพาน เดินได้ไหมอ่ะ
แปดเจ้าหนน่ะเราเสีย
ไม่เป็นไรแกเดินล้างท้ายไม่เป็นไร แกมาบ่อย
เราก็อีกค่อยย่างมาเราก็ตายเห็นหุงอยู่ดอก
อุ้ยเราแข็งแกแข็งแรง
เออไปตีกอล์ฟไป
เออ
อืม
ดียังได้อยู่เนาะ
อืมโอ้แข็งแรง
อืม
แกแบบเดินล้างท้ายเฉยๆอืม
อุ้ยอ่อนเนาะแปดสิบแปดแล้ว เราถ้าเป็นเราจะไปเป็นอย่างนั้นได้นี่นาเอ้ยเข้าใจเขา
ใช่ไหม
ค่อยนี้ก็